กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเขาพระที่เคารพและนับถือทุกท่านค่ะ เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ เป็นเสียงการประชาสัมพันธ์ งานป้องกันสาธารณภัย เทศบาลตำบลเขาพระ หากพ่อแม่พี่น้องพบเห็นและหรือบุคคลภายในครัวเรือน เจ็บป่วยฉุกเฉินหรือประสบอุบัติเหตุ ต้องการความช่วยเหลือด่วน แจ้งหรือโทรที่หมายเลข 1669 1669 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมง แจ้งอาการบาดเจ็บของผู้ป่วย จำนวนผู้ป่วย สถานที่ และเส้นทางที่สะดวก ที่เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยได้เร็วที่สุด และที่คาดไม่ได้ บอกหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมายังท่าน หรือสถานที่เกิดเหตุได้ทันทีนะคะ รวดเร็วทันใจ เจ็บป่วยฉุกเฉินหรือประสบอุบัติเหตุ โทร 1669 1669 ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จึงขอประชาสัมพันธ์มาให้ทราบโดยทั่วกัน ด้วยความปรารถนาดี เทศบาลตำบลเขาพระ กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลเขาพระที่เคารพและนับถือทุกท่านค่ะ เสียงที่ท่านได้ยินได้ฟังอยู่ในขณะนี้ เป็นเสียงการประชาสัมพันธ์ งานป้องกันสาธารณภัย เทศบาลตำบลเขาพระ หากพ่อแม่พี่น้องพบเห็นและหรือบุคคลภายในครัวเรือน เจ็บป่วยฉุกเฉินหรือประสบอุบัติเหตุ ต้องการความช่วยเหลือด่วน แจ้งหรือโทรที่หมายเลข 1669 1669 โทรฟรีตลอด 24 ชั่วโมง แจ้งอาการบาดเจ็บของผู้ป่วย จำนวนผู้ป่วย สถานที่ และเส้นทางที่สะดวก ที่เข้าช่วยเหลือผู้ป่วยได้เร็วที่สุด และที่คาดไม่ได้ บอกหมายเลขโทรศัพท์ของท่าน เพื่อให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมายังท่าน หรือสถานที่เกิดเหตุได้ทันทีนะคะ รวดเร็วทันใจ เจ็บป่วยฉุกเฉินหรือประสบอุบัติเหตุ โทร 1669 1669 ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น จึงขอประชาสัมพันธ์มาให้ทราบโดยทั่วกัน ด้วยความปรารถนาดี เทศบาลตำบลเขาพระ